Hi everyone จะมากินฮอตพอตคัพ Mala นะจ๊ะทุกคน มาแสงมาสอง นี่นะนี่นะ ก็วิธีทำคือแยกชิ้นส่วนออกมา อ่ะ แกะตามแยกชิ้นส่วนก่อน เราอยากรู้ว่ามันจะอร่อยเปล่า มันจะถูกปากคนไทยหรือเปล่า แต่แพ็กเกจนี่คือสไตล์เกาหลีจริงๆ แกะแกะได้แบบ แรงเกินไปนะฮะ มันก็จะบอกอยู่ ว่า ร้อนเองได้ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องใช้ไมโครเวฟ ไม่ต้องใช้น้ำร้อน คือก็ใช้คล้ายๆกันกับของเกาหลีที่เขาทำ ไม่ใช่หรอกของจีนมาม่าจีน เขามีวิธีบอกอยู่แยกชิ้นส่วนนั่นนี่นี่ คุณค่าทางโภชนาการก็ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ ไขมัน เจ็ดสิบ นะจ๊ะทุกคน น้ำมันปลาตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ แฮะ ครีม นี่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  ว้าว ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รอ ห้าถึงสิบ นาที เขาเขียนไว้ โอเค กล่องนี้สไตล์เดียวกันเลย เอาฟ้าหลดด้วย เอ๊ะ ดีไซน์เหมือนกันเป๊ะ ว้าว เขามีช้อนให้ด้วย ถือว่า work แล้วก็พกพาไปแบบปิกนิกได้อะไรเงี้ย โห ทำไมแบบ ของมันแตกอ่ะเธอ มันแตกหมดแล้วอ่ะ น่าจะเป็นกับการขนส่งแน่เลยอ่ะ มันแตกอะเธอ แตกเป็นหมุนอุ้ยปุ้ยเลยฮะ อะไรคือหมุนอุ้ยปุ้ย โห ดูดิ จนลงมาอยู่ข้างล่างอ่ะ คิดดูดิ โอเค เราน่าจะต้องแกะตัวนี้ลงไป เขาบอกว่าห้ามรับประทานนะครับทุกคน ถุงทำความร้อนคือถุงตัวนี้ แยกส่วนก่อน โอเค พี่ ต้อง แกะ ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปก่อน ทำไมแบบมันซองบางจังเลยอ่ะ นี่คือเห็ดเหรอ ทำไมกล่องมันแตกฮะ มันแตกอ่ะเธอ งามไส้แล้วพี่ต้องใส่ดำกินด้วยไม่ใช่เหรอเนี่ย เขาไม่มีน้ำให้นะเราต้องหาน้ำใส่เอง เขามันเป็นผงไง แลดูเผ็ดจังอะ ดูแววจะเผ็ดจังเลยอะ ดูดิ ก็ไม่ใส่หมดขนาดนั้นก็ได้มั้งเลยจี้จี้นึง ลืมไปต้องใส่น้ำ น้ำอยู่ไหนแฮะ น้ำพอเปล่าขวดเนี่ย ไม่พอแน่เลยอะ เดี๋ยวเอาหาน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง มาแล้ว โอเค นี่เราก็ต้องแกะ มันก็จะสไตล์ถุงร้อนประมาณนี้ อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ลงไป น้ำนี่ใส่เยอะแค่ไหนล่ะเนี่ย เขาบอกวิธีเปล่า แยกข้างนอกข้างใน ใส่ข้างใน ข้างในข้างนอก ไอ้นี่ น้ำไม่บอกให้ใส่ถึงขีดไหนวะ เราต้องใส่น้ำไอ้นี่ก่อน น้ำกินก่อน หอมดีแฮะ น่าจะอร่อยนะ ใส่พอท่วมๆกันแล้วกัน โอเค นี่คือน้ำกิน นี่คือน้ำ เขาเรียกว่าอะไร น้ำข้างนอก <laughs> น้ำในห้องน้ำอ่ะนะ เขา <laughs> ไม่ใช่หรอกน้ำประปา น้ำอะไรอย่างเงี้ย ใส่ไป อันนี้ฝามัน เออ นึกว่ามันจะติดนะที่ไหนนะ มันแค่เป็นอย่างนี้เฉยๆ ก็เอาออกมา น่ะ เราได้ <laughs> ไม่ค่อยอยู่กับมือฉันเลยนะ โอเค จัดไป ไม่รู้ใส่ประมาณไหนอ่ะ แต่ใส่ท่วมแล้วกัน แล้วก็ใส่ลงไป ก็ปิดไว้ โอ้ my god เสียงบุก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 เลยอะ แบบน้ำร้อนระอุเลยอะ เราใส่ทุ่มๆหน่อยนะ จริงๆขีดตรงตรงตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงข้างล่างอะ มันน้อยเกินไปคิดว่าน้ำน่าจะน้อยเกินไปก็เลยเอาแบบทุ่มๆมันหน่อยนิดนึง Mala Rabbit Best Food นะซ่าน Rabbit Best Food ที่เขาทำอ่ะนะ ผลิตอยู่ที่สมุทรสาครซะด้วย เป็นหม้อไฟถ้วยร้อน เดี๋ยวเรามารอสักสิบนาที เดี๋ยวเรามาเปิดกันหน้าตาจะเป็นยังไง ยังไม่ถึงสิบนาที แต่ฟังจากเสียงนะ น้ำข้างในอ่ะ คือมันเดือดวุบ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 คือเดือดฝุดๆเลยแหละ แต่พอฟังไปฟังมานะ มีควันนะ แต่เราปิดอันนี้ไว้ อันนี้จะพองเลยอ่ะ คือเลย คือจริงๆไม่ควรจับนะ เพราะมันจะร้อนมาก เพราะมันต้องการ อ่า ที่ออก คือไอ้น้ำ เห็นปะ ดูดิ ได้ยินปะ เห็นปะ ได้ยินปะ เฮ้ย ยังร้อนละอุอยู่ อุอุตอนแรกมันยังไม่ร้อนมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่น้ำเยอะ คิดว่านะ มันก็เลยเดือดค่อนข้างช้า ก็เลยคิดว่าน่าจะให้มันท่วมหรือว่าให้ถึงขีดข้างล่าง นิดนึงเลยนิดนึงน่าจะโอเค ถ้าท่วมมากก็อาจจะแบบนานร้อน เพราะว่ามันเป็นไอน้ำขึ้นมา ไอน้ำขึ้นมาใช่ปะล่ะ คือร้อนละอุอยู่เธอ คิดดูดิ คือเอามืออังงี้คือร้อนเลยนะ ร้อน ตอนแรกมันอุ่นๆ แสดงว่าเราใส่น้ำเยอะเกินไป เขาน่าจะบอกปริมาณน้ำด้วยว่าให้ใส่แค่ถึงขีดอะไรเงี้ย บางทีคนเขาก็ไม่ได้มาเปิดวิดีโอดูหรอก เชื่อดิ เพราะมันจะมีลิงก์ มี คิว อาร์ code ให้ดูว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ วิธีการทำทำยังไง อุ้ย ดูดิ ยังร้อนละอุอยู่ อ้าว ร้อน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 กันร้อน อืม เชื่อไหมว่าอันเนี้ย ว้าว เป็นหม้อไฟที่น่าซื้อมาก หล่นอีกแล้วไอ้ตัวเนี้ย ดูดิ น่าอร่อยปะ น่าอร่อยมากเลยอะเธอ คือสีแดงมันสดมาก ประมาณว่าไปอยู่แคมปิ้งกลางป่า แล้วก็ซื้อนี่ไปกินสดร้อนๆอะไรเงี้ย มีเห็ดด้วยเห็ดหูหนูขาว ว้าว ดูดิ เปรี้ยว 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 อืมออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆเออรสชาติใช้ได้รสชาติถูกปากคนไทยยังเลยอ่ะ ปกติมาม่าพวกนี้ของจีนนะมันจะมีความเผ็ดแบบนำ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 คือการแบบลิ้นชาชา มันมันมันจะออกมันมันนำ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 คือลิ้นมันจะออกชาชาหน่อย แล้วก็รสชาติเนี่ยแทบไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเค็มไม่เค็มไม่หวานไม่เค็มจนเกินไปออกจะแนวจืดซะมากกว่ารสชาติจะไม่โดดเด่นเหมือนบ้านเราแต่เดี๋ยวนี้มันออกเค็มเค็ม เค็มไหมเค็มไหมก็เค็มแต่มันออกเปรี้ยวๆแฮะทำไมมันเปรี้ยวแฮะ สงสัยทำไมเปรี้ยว อืมถูกปากคนไทยมาก ดูดิ อืม เป่าเห็ดไปด้วยอ่ะ มีความกรุบๆจริงๆมีทั้งหมดสามรสพี่จะลอง ทานทั้งหมดสามรสเลยว่ารสไหนที่พี่ชอบมากที่สุดแต่รสนี้ก็ถือว่าอร่อยนะ Mala เค็มเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดๆหน่อย โอ้หม้อไฟ คือแบบไปนั่งแคมป์แบบอากาศหนาวๆเขาดาวนั่งกินอันเนี้ย พี่ว่า work เลยนะ ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ เอาไว้แบบ อังความอุ่นอะไรเงี้ยได้เลยอ่ะ กรุบกรุบ ถ้าอยากสั่งซื้อ เดี๋ยวพี่ติดลิงก์ข้างล่างให้แล้วกันร้านที่พี่ซื้อมาพี่ซื้อมาจากในแอปช็อป อร่อยอร่อย รสชาติถูกปากคนไทยมาก เขามีน่าจะสามรสมั้ง มี Mala แล้วก็มีชาบูน้ำดำมั้งแล้วก็ ไอตัวแจ่วฮ้อน แต่ตัวนี้ถ้าชอบเผ็ดพี่ว่าน่าจะเป็นตัวนี้อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย ไม่ได้อวยนะกินแล้วอยากรู้เพราะพี่ก็เคยกินอยู่ที่ของเมืองจีนเหมือนกัน อืม อืม ราคาไม่แพง แถมอร่อยด้วย อืม อืม ยังไม่หายหยุดร้อนอยู่ เอาหล่นอีกแล้ว เผ็ด <laughs> เผ็ดแต่ไม่เผ็ดมากเท่ามาม่าเกาหลีนะ คือมันกินได้อร่อยอ่ะ เนี่ย อาจจะแอดผักเพิ่มเข้าไปได้ แอดเนื้อเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าอร่อยเลย อืม อร่อย คือกินแล้วมันร้อนไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ชอบเป๊ปซี่ พี่กินเป๊ปซี่นะ พี่ชอบเป๊ปซี่มากกว่าโค้ก มีใครชอบเป๊ปซี่มากกว่าโค้กเหมือนพี่บ้างอะมีใครชอบเป๊ปซี่มากกว่าโค้กไหม เข้าได้นะ <laughs> ชอบเป๊ปซี่จริงๆเป็นคนชอบเป๊ปซี่ไม่ชอบโค้ก เป็นความชอบส่วนตัวแหละ อย่างว่า พี่จะชอบเป๊ปซี่มากกว่า มันมีความซ่า ทนนาน มีความซับซ่าอะไรอะไรเงี้ย โน่อร่อยอะ ถ้า add เนื้อ add ผักไปเนี่ย ครบห้าหมู่เลย น่าจะใช้ระยะเวลาในการหุงต้มประมาณสิบนาทีนะพี่ว่า เพราะกว่าน้ำจะเดือดกว่ามันจะร้อนฮีทจัดๆก็ประมาณสิบนาที สมมติคนทำใช่ไหมทำไปปุ๊บให้มันน้ำเดือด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 สักพักจับเวลาสักสิบนาทีก็สุกพอดีพอดีกินเลยอะ หรือใครชอบแบบกรอบๆหน่อยก็คอยแง้มเปิดดู <laughs> ค่อนข้างถูกปากคนไทย อืม อร่อยเวอร์ นี่คิดว่า Mala จะอร่อยนะ ว่าพี่ดูจากหน้าตาดูมันแบบ จะเผ็ดเกินไปอ่ะยังไม่เอาผักมาใส่อะไรเงี้ย ดูเหมือนจะเผ็ด เผ็ดจนแบบ ฉันวิคิดว่ามันน่าจะไม่อร่อย แต่มันอร่อย จริงๆ อร่อย มันถูกปากคนไทยที่แท้ทรูเลยอ่ะ น้ำที่ใส่ข้างล่างก็ไม่ต้องเป็นน้ำกินก็ได้ เป็นน้ำที่ใช้ปกติก็ได้ เพราะว่าตอนที่ใส่ก็ใส่น้ำกินก็ใส่แต่น้ำกินที่มันเป็นอยู่ในมาม่า เพราะเรากินมันลงไป ตัวนั้นมันต้มหุงหุงหุงมันทำให้ร้อนแล้วมันก็เป็นอายขึ้นมาอยู่ดี แก้วหนาแก้หนาวได้ดีมากเลย ตอนนี้ร้อนแล้วแหละ <laughs> เสียงเริ่มเงียบแล้ว กินจะหมดแล้ว เสียงเงียบไปแล้ว เห็ดหูหนูน่าจะให้เยอะๆเนาะ มันมีความกรุบกรุบกรอบกรอบ หรือถ้าใครคิดว่ากินแล้วไม่สะใจก็ใส่เห็ดหูหนูเพิ่มเอง ซื้อมาใส่เองเลย อันนี้มันเป็นเห็ดหูหนูอบแห้ง เอ้า เกือบเดินโดนไม้ตัวนึง เกือบโดนไม้ฮะ โอเค กินหมดแล้วเธอ เกลี้ยงเลย ดูดิ เกลี้ยงจริง เหลือแต่น้ำซุปแล้วอ่ะ คือแบบ รสชาติมันกินแบบ เหมือนอยากจะกินน้ำซุปด้วยอ่ะ แต่ว่าพี่เป็นคนกินมาม่าหรือกินอะไรไม่ค่อยกินน้ำ <laughs> อะไร ซดได้แต่ไม่เคยซดหมดแบบหมดถ้วยอ่ะ จะกินแบบอืม กินไปริมริมริมแค่นั้นก็พอ น้ำพี่จะไม่ซดจนหมดแบบ กินจนแบบล้างถ้วยไม่เคยกินเลย อร่อย ไปหาซื้อมาทานดู เดี๋ยวติดลิงก์ไว้ข้างล่าง ลิงก์ที่พี่ซื้อมา มันมีทั้งหมดสามรส มาลองทุกรสเลย เดี๋ยวพี่วันนี้พี่ลองรส Mala ก่อน เดี๋ยวจะมาลองรสอื่นๆอีกที โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้พี่ด้วยนะ ให้ไปถึง หนึ่งแสน subscribe ตัวนี้พี่คิดว่าใครชอบเผ็ดพี่ว่าน่าจะเป็น Mala น่าจะอร่อย เขาจะมีสามรสก็มีมี Mala แล้วก็มีชาบู แล้วก็มีเจียวฮ้อง เจียวฮ้องก็จะเป็นออกสไตล์เฮิบเฮิบไทยแหละ พี่คิดว่านะ เดี๋ยวพี่จะมาลองทานดู โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย รักทุกคนนะ